สวัสดีทุกคนเลยนะครับ วันนี้เราหมดแล้วนะครับ หมดแล้วนะครับวันนี้ โอ้โห ฝนก็มานะครับ หมดแล้ว กำลังจะเก็บร้าน ฝนมาพอดี ฝนมาพอดี ยังลงกัน หมดแล้ว ฝนก็ตกพี่น้องเอ้ย บรรยากาศ แม่ค้าก็เก็บไวมากเลย แต่เราโชคดีแล้วเราหมดนะครับ หมดเกลี้ยงเลย โอเค
โอ้ โชคดีขนาด
เออ เหมายานมา ตัดสิ้นนะ
สี่ชิ้น
โอ้ สี่ชิ้นเลย
ชิ้นน้อยเดี๋ยวลดราคาให้เรา
ฝนตกให้เก็บร้านกัน กระป๋อง เดี๋ยวเราค่อยเอาในโป๊กก็ได้ เดี๋ยวรอมันแห้ง มันเย็นแป๊บเดียว พอเร่งช่วงท้ายๆ เด้ ไฟเรา ดีเรามีเต็นท์นะฮะ มีเต็นท์มีอะไรมันก็แบบว่า ดีหน่อย หมดแล้วครับผม แล้ว คันโครงไก่มานี่ คันมีหลายนี่ โอ้ย
เป็นหมื่นแล้วนะ
อย่าให้เว้ามานี่ แก๊สบ่พอ
อันนี้เงินป้าตุ๋ยด้วยสาบาน
เอาก็เลย
เก็บมะนาวแล้วใส่ถุง
เออ เหลือไว้ให้ไป ก็ค่อยทอนซื่อๆ ดอก ก็เอาไปฝากนะ แต่มัน ไม่เยอะ ปกติก็ยังไม่กลับนะทุกคน
แสดงว่า
ดีนะ ตัดสินใจทอดไปเลยนะ เพราะว่าแล้วมันต้องบ่พอขาย เพราะว่าเขาเก็บไว้เด้ เฮาใส่เก็บตกนะ จะพาคิมเล่นน้ำฝนทำไม พี่คันยูอยู่บ่ล่ะ บ่มีบ่ บ่เปียกบ่ล่ะ ฮะ บ่ เดี๋ยวก็เซา เดี๋ยวรอน้ำมันแห้งแป๊บ น้ำมันเย็นแป๊บเดียว เริ่มแรงแล้ว ค่อยๆ เก็บไปเอา ครึ่งทุ่ม ทุ่มหนึ่ง ทุ่มครึ่ง เฉลี่ยแล้วประมาณทุ่ม 25 หมด เราตีไปทุ่มครึ่งเลยเอา ถือว่านัดกันไปฝากธนาคารนะทุกคน ไปฝากแล้วก็โอนจ่ายเด้ ฝากธนาคาร เริ่มคอยแล้ว โอเคทุกคน คลิปนี้เบียร์ไปแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บร้านก่อนเด้อทุกคน สวัสดีครับ